ก็มาถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ จ่ายเงินเดือนพนักงานเป็นเงิน สี่หมื่น บาท หักภาษีณที่จ่ายไว้ ห้าร้อย บาท และหักประกันสังคมไว้ สองร้อย บาท รอนำส่งภาษีและประกันสังคมในเดือนหน้านะครับ เราเข้ามาที่โปรแกรมนะครับ เข้าไปที่คลิกไปที่บัญชีแยกประเภทนะครับ คลิกที่ Workflow นะครับ คลิกที่ลงรายวันทั่วไปนะครับ กดลบหรือกดจุดหรืออะไรก็ได้ครับ แล้วกด Enter นะครับ เราคลิกไปที่สมุดรายวันจ่ายนะครับ แล้วก็คลิกเลือกนะครับ คลิกโอเคนะครับ แล้วก็คลิกเพิ่มหรือ เอฟ สาม นะครับ ครับ ก็ไปที่วันที่ลงบัญชีนะครับ ก็ สามสิบเอ็ด มกราคม สามสิบเอ็ด มกราคม ปี ห้าสี่ นะฮะ รายละเอียดก็จ่ายเงินเดือนพนักงานครับ จ่ายเงินเดือนพนักนักงาน ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ทับ ห้าสี่ โดยหักบัญชีออมทรัพย์ของบริษัท บริษัท โอเคครับ รายละเอียดก็เสร็จ เขียนเสร็จแล้วนะครับ กด enter นะครับ ครับ จ่ายเงินเดือนก็พิมพ์เงินเดือนนะครับ เราจะเงินเดือนและโบนัสพนักงานนะฮะ พวกรายละเอียดก็จะเดบิต สี่หมื่น บาทนะครับ สี่หมื่น บาท เสร็จแล้วก็คลิก enter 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 จนบรรทัดที่สองนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ชื่อบัญชีนะครับ เอ่อ เดบิตเงินเดือน เอ่อ เครดิต เอ่อ ภาษีหักณที่จ่ายนะครับ ภาษี หัก อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวภาษีเงินได้หักณที่จ่ายนะครับ เราคลิกไปที่ภาษีเงินได้หักณที่จ่าย แล้วเราก็กดเลือกนะครับ แล้วคลิก enter นะครับ ไปที่จำนวนเงิน เครดิตนะครับ สี่หมื่น หักภาษีณที่จ่ายไว้ห้าร้อยบาทนะครับ ก็พิมพ์ห้าร้อยครับ ห้าร้อยนะครับ กด enter นะครับ แล้วคลิกไปที่ชื่อบัญชีบรรทัดที่สามนะครับ ต้องกด enter นะครับ กด enter ไปเรื่อยๆ จนถึงชื่อบัญชีเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ เงินประกันสังคมนะครับ เงินประกันสังคมนะครับ เราก็เลือกเงินประกันสังคม หักณที่จ่ายค้างจ่ายนะครับ enter นะครับ enter นะครับ enter นะครับ จนจำนวนเงินเครดิต ถึงช่องจำนวนเครดิตจำนวนเงินเครดิตก็พิมพ์สองร้อยนะครับ สองร้อย กด enter นะครับ enter อีก enter อีก เสร็จแล้ว enter คราวนี้จะ เนื่องจากเราหักบัญชี เงินฝากออมทรัพย์นะครับ ก็เงินฝากออมทรัพย์เราก็ คลิกเลือกเงินฝากออมทรัพย์เลยครับ แล้วเราก็กดเลือกนะครับ มันก็ให้ข้อมูลให้ เราก็กดคลิก N กด enter กด enter นะครับ เราคลิกสมดุลนะครับ เอฟ สอง มันจะคำนวณให้เลยนะครับ เสร็จแล้ว เราก็กด เอฟ เจ็ด หรือกดลิงก์นะฮะ นี่ครับ เราก็เพิ่มเพื่อจะตัด รายการบัญชีของธนาคารนะครับ เพื่อแสดงใน รายงานธนาคาร ก็รายการสุดท้ายเลยนะครับ รายการธนาคารโอนเงินและอื่นๆนะครับ เราก็เลือกนะครับ ประเภทเอกสารนะครับ กดจุดกด enter นะครับ ก็ อันนี้จะเลือกถอนโดยการโอนนะครับ ถอนโดยการโอน กด enter อ่ากดกดคลิกเลือกเลย enter ก็ได้ ครับ เสร็จแล้วก็ enter เสร็จแล้วก็มาที่มูลค่านะครับ มูลค่า สามสิบเอ็ด ฝากแป๊บนึงนะครับ สักครู่นะครับ ครับก็ หลังมูลค่านะครับ เอ่อ เราพิมพ์เอกสารลงวันที่ก่อนดีกว่า เอ่อ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ ปี ห้าสี่ นะฮะ อันนี้ว่างไว้นะครับ เพราะว่าเป็นรายการที่เกิดจากภายในบริษัทนะครับ หมายเหตุก็ถอนจ่ายเงินเดือนพนักงานนะครับ ถอนจ่าย เงินเดือน พนักงานนะครับ มูลค่า มูลค่า แป๊บนึงนะครับ ครับ มูลค่ายังไม่ต้องใส่นะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาเองนะครับ ก็ผ่านบัญชีธนาคารเราก็กดจุดกด enter นะครับ ก็ผ่านบัญชีออมทรัพย์นะครับ พีรณัฐออมทรัพย์ เราก็เลือกบัญชีนี้แล้วก็กดเลือกนะครับ เสร็จแล้วข้อมูลมันก็อิงมาหมดเลย จับคู่รหัสบัญชีครับ ก็กดจุดกด enter ครับ ก็ เงินฝากออมทรัพย์นะครับ ก็จำนวนขึ้นจะขึ้นมาเลยนะครับ มูลค่ามันจะขึ้นมาเลย เสร็จแล้วเราก็กด เอฟ สิบ บันทึกนะครับ แล้วกด Voucher นะฮะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดบันทึกนะครับ ให้เครื่องรันหมายเลข Voucher ให้ไหม กด yes ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กด S Escape ครับ ยกเลิกการแก้ไขกด yes ครับ แล้วก็กด Escape ครับ กด cancel นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับ สำหรับวันที่ สามสิบเอ็ด จ่ายเงินเดือนนะครับ